กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีเข้าสู่ในส่วนของคลิปนี้หลักที่สองนะฮะการตามหา Zuo Ci นั่นเอง ต้องเป็นหลักที่สองเลยนะครับผมข้ามในเรื่องของ skill ข้ามในเรื่องของ tactic ไป เพราะว่าหลายคน request นะครับผมเยอะมากในเรื่องของการตามหา Zuo Ci ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีหลักฐานนะครับผมแล้วก็จะมีวิธีการที่ชัดเจนนะครับผมประมาณสักตีว่าสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าอันนี้คือเจอเป็นรอบที่รอบที่สามแล้วนะครับจากการเล่นเองนะครับผมซึ่งใน save ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยว เอ่อก็รอติดตามในเรื่องของเนื้อเรื่องว่าเราผมไปเจอได้ยังไงระหว่างการเล่น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าจะมาทางลัดสำหรับหลายคนที่ตามหา Zuo Ci เลยนะครับเราจะเข้ามาตรงส่วนของเนื้อหาตรงนี้กันแบบเร็วๆนั่นเอง วิธีการง่ายๆนะครับผมในส่วนของการเจอทางด้านฝั่งของโจจูนะครับผมนะฮะ
おや、よくぞわしを見つけたの。
คนนี้เนี่ยง่ายๆครับคือตัวละครของเราเนี่ยต้องมีค่าในเรื่องของ ทักษะนะครับผมทักษะหรือความสามารถนะฮะในตัวของการของเราเนี่ยขั้นต่ำนะครับผมคือต้องติดที่ เก้าสิบเก้า หนึ่งอย่างนะครับซึ่งในเคสที่ง่ายที่สุดในการที่จะเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิโป้นะครับผมกวนอูเตียวหุยนะครับหรือว่าจะเป็นฝั่งของโจโฉอันนี้ก็ง่ายนะครับซุนเกียนก็ง่ายเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอทางด้านของโจจูได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นคือคุณอัพให้เต็มก่อน แล้วอย่างที่สองนะครับผมที่คุณจะต้องทำก็คือคุณเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับให้หมั่นสังเกตนะครับผมโดยการที่หมั่นเข้ามานะครับผมให้มาเช็คนะครับในเรื่องของ home ครับนะฮะไว้เข้าบ้านที่หนึ่งแล้ว interact ถ้าเกิดในเมืองของคุณนะครับผมมันจะมีในเรื่องของบุคลากรของคุณ หรือว่าจะเป็นแบบคุณคนในก๊กหรือคนนอกก๊กเนี่ยให้เช็คดูนะครับมันจะมีกลุ่มของนักท่องเที่ยว ผู้เดินทาง traveler หรือนักพเนจรนะครับไม่ว่าจะเป็นฮูโตนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของเอ่อซูมาหุยใช่ไหมนะครับแล้วก็จะมีโจจูที่ทุกคนถามหากันเยอะมากนะครับจริงๆมันมีนักพเนจรหลายท่าน แต่ตัวเนี้ยจะเป็นหนึ่งในตัวไฮไลท์เพราะว่าสามารถที่จะปลดล็อกนะฮะค่าความสามารถ จาก เก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับผมให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ การเจอกับโจจูเนี่ยยังไม่ได้การันตีนะครับว่าคุณจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบ
よくぞわしを見つけたの。
เลย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าคุณต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ครับในเรื่องของความเชื่อใจ ให้ขึ้นไปถึงดีโวตครับวิธีการคืออะไรครับโจจูชอบอะไรมั่งนะครับผมเนี่ยฮะเราต้องให้ของขวัญครับ เพื่อ ว่าครั้งหน้าเราจะได้แบบว่าเจอเขาเนี่ยเราเขาจะยังไม่หนีไปไหนนะครับหรือว่าจะสุ่มหายไปนะครับไหนๆก็สุ่มละนะฮะตอนนี้เราต้องการที่จะให้ใช้เวลาที่อยู่ร่วมกันให้ได้เร็วที่สุดดังนั้นคือเรื่องของการให้ของครับ ยิ่งคุณให้ของที่เขาชอบมากเท่าไหร่นะครับผมนะฮะยิ่งเป็นของที่มีราคามากนะครับไม่ว่าจะเป็น treasure นะครับผมสมบัติเนาะเหล่าสมบัตินะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านตัวของเหล้านะครับผมนะยิ่งมีราคาเนี่ยก็ยิ่งทำให้ในเรื่องของค่าความศรัทธาก็คือค่าความเชื่อเชื่อมั่นเชื่อใจก็คือมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะแล้วก็จะมีพวกทูมนะครับผมพวกไอ้ตำรับตำราโจจูเองก็ชอบเช่นกันนะครับผมเอาให้ถึง devote เลยนะครับคือ trusting เต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องให้เป็น devote devote ทำยังไงคือให้เหรียญหยก แห่งมิตรภาพนะครับผมก็คือเอ่อ symbol of the friendship ถูกไหมนะครับอันนี้ในเกมรู้สึกจะเรียกอย่างนั้นเนาะคุณก็ให้นะครับผมซึ่งพอให้เสร็จปุ๊บเนี่ยระหว่างทางนะครับผมก็ถ้าเกิดสมมติว่ายังอยู่ในเมืองไม่ได้ออกไปตีที่ไหน คุณก็ยังจะสามารถที่จะเขาเรียกว่าไงนะยังสามารถที่จะพูดคุยนะครับผมเข้ามาแวะเวียนนะหา Zuo Ci เสร็จปุ๊บอ่ะสมมติว่าเต็มหมดแล้วนะครับผมเป็น devote แล้วก็เข้ามาพูดคุยใน turn ถัดไปนะครับผมนะเพื่อที่จะเร่งในเรื่องของเหตุการณ์ให้สุ่มเนี่ยมาเข้าสู่อีเวนต์ในเรื่องของการปลดล็อก
よくぞわしを見つけたの。
limit เข้าสู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง วิธีการมีแค่นี้เลยนะครับคำถามคือเอ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะได้ของที่แบบได้ value อย่างในคลิปที่ผมทำตอนนี้เนี่ยทำอย่างไรนั่นวิธีการหนึ่งก็คือให้แวะเข้าไปในเรื่องของตลาดครับ นะครับแวะไปในเรื่องของตลาดอ่ะตลาดไหนดูซิ market นะครับแล้วไปดูที่ที่ที่ trade ครับเนี่ยฮะมันก็จะมีของครับอย่างเหล้านี่ซื้อเลยนะครับผมอย่างอันนี้อันนี้เราก็ใช้เองได้ใช่ไหมเราไม่ต้องให้เขาอ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นแวะเข้าไปได้ครับผมสลับหมุนเวียนกันไปแค่นี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้
いらっしゃいませ。今後ともごひいきに。
เกิดในเรื่องของผลลัพธ์ได้เร็วมากขึ้นนะครับผมบางคนอาจจะต้องใช้หลาย turn หน่อยอย่างผมรอบนี้นะครับผมอันนี้ที่เล่าได้ก็คือว่าใช้เวลาประมาณ สองสาม รอบนะครับผมแล้วโจจูเนี่ยยอมแวะเข้ามาหาเราตอนต้น turn ถัดไป นะครับผม สองสาม รอบเลยรอบแรก นะครับให้เป็นของก่อนโจจูเนี่ยจะให้เป็นของก่อนนะบางทีไม่ได้ปลดล็อกร้อย ร้อยยี่สิบทันทีนะแต่อาจจะให้เป็นหนังสือบางอย่างหรืออาจจะให้เป็นของบางอย่างหรืออาจจะให้เรียนรู้ทักษะบางอย่าง ซึ่งก็เป็นแบบสุ่มอีกเช่นกันตรงนี้นะครับผมก็อยู่ที่คุณนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
よくぞわしを見つけたの。
นะจะเจอคือขึ้นถึง เก้าสิบเก้า ก่อนไหมนะครับแล้วก็ เริ่มสำรวจเมืองไหมนะครับผมสร้างความเชื่อมั่นให้กับเมืองดีไหมนะครับและอีเวนต์ทำให้โจจูแวะเข้ามาในเมืองสุ่มได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนี่คือวิธีการนะครับผมประเด็นต่อมาก็คืออันนี้นะครับก่อนที่จะจบคลิปกันไปก็จะเกริ่นในเรื่องของวิธีการเก็บค่าประสบการณ์ผมว่าหลายท่านน่าจะรู้แล้วล่ะมันมีอยู่สองแบบหลักๆในเกมนี้นะครับผมหนึ่งก็คือการ training เองนะครับซึ่ง training ถ้าเกิดคุณว่างงานนะครับเป็นลูกน้องไม่ได้เป็นหรือเป็นแบบ เอ่อเจ้าเมืองแต่ว่าทักษะเรื่องงานคุณไม่ได้มีงานอะไรเยอะแยะมากมายช่วงนั้นชิลไร้ซึ่งสงครามคุณก็ฝึก training จ่ายด้วยหกสิบ action point ก็โอเคสมเหตุสมผล แต่ว่าประเด็นคือประสบการณ์ที่ได้มาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับวิธีการเรียนอีกหนึ่งแบบทั้ง ในเรื่องของการดวลแม่ทัพ practice นะครับผมอ่ะผมกดจูลง
ご足労いただき
หรือว่าจะเป็น
感謝します。
discussion ถ้าเกิดคุณเป็นสายในเรื่องของฝั่งของอัจฉริยะ โดยปกติแล้วนะครับ จะจ่ายแค่
そうだ。
ยี่สิบ action phase ถ้าคุณชนะในการดวลไม่ว่าจะเป็นการดวลแม่ทัพ หรือว่าจะเป็นการโต้วาทีนะครับผมค่าทักษะของคุณเนี่ย
待てよ。
นะครับผมไม่เกินจากคู่คู่เอ่อคนที่คุณโต้วาทีด้วยหรือประลองด้วยไม่เกิน สิบเก้า แต้มนะครับไม่เกินนะ
待てよ。
นะครับถ้า ยี่สิบ ปุ๊บนี่คือลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยแล้วคุณชนะไม่เกินสิบเอ่อเอ่อ สิบเก้า แต้ม คุณจะได้ค่าประสบการณ์ที่เยอะมหาศาลนะครับผมมากกว่าการ
おいよ。
training ใช้แต้มน้อยกว่า สาม เท่า แต่ได้ค่าประสบการณ์ในการที่จะฝึกซ้อมในเรื่องของค่าความเก่งกาจในเรื่องของ strength ถ้าเรากำลังฝึกในเรื่องของ strength ให้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะหรือค่าความฉลาดโต้วาทีที่ เอ่อให้ขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันเนี่ยด้วยการโต้วาทีเนี่ยฮะนี่คือจุดหลักที่คุณจะต้อง ฝึกนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะก็เท่ากับว่า ฝึกสามครั้งได้มากกว่าการการการ training เองแบบง่ายๆ
そうだ。
นะครับผมอันนี้ก็ทำให้การที่จะถึงฝั่งฝันว่าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแต้มให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เนี่ยมันก็จะมาแล้วนั่นเอง ก็หวังว่าน่าจะครบถ้วนนะครับผมกับวิธีการอธิบายตอนนี้ของผมนะครับผมใครกำลังที่ตามหาอยู่ในส่วนของโจจูก็ขอให้เจอเร็วๆนะครับผมเพราะว่า
おや、
เอาจริงเนี่ยปลดล็อกไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโดยเฉพาะในเรื่องของการอาหารเรื่องของค่าความแข็งแกร่งเรื่อง
よくぞわしを見つけたの。
strength ผมบอกเลยว่าโคตรมันนะครับผมส่วนค่าความฉลาดเนี่ยเอาจริงๆก็จะเป็นบทพระรองซะหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณเล่นเป็นตัวละครหลักแล้วค่าความฉลาดหลักๆของคุณเป็นจุดขายอย่างเช่นของเบ้งอย่างเช่นซูมาอี้นะครับผมหรือว่าจะเป็น ซี ซี นะ อ่ะใครก็แล้วแต่ที่คุณเล่นเนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับเพราะว่าค่าความฉลาดเนี่ยก็ส่งผลในเรื่องของการทหารในเรื่องของการใช้กลยุทธ์ต่างๆได้แรงมากขึ้นแบบเป็นเงาตามตัวอันนี้ก็เป็นข้อได้ข้อดีข้อเสียที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผมขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผมรับรองเลยว่า น่าจะมันนะครับผมสำหรับใครหลายคนที่กำลังตามหาอยู่วิธีการแบบคร่าวๆนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะฮะขอให้ดวงเข้าข้างทุกท่านครับผม คลิปนี้ part นี้ในหลักที่สองนะครับผมหาโจจูอย่างไรก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีสวัสดีโอ้ เจีย